มาทานเยอะมากเลยอะครับ
จุดเด่นเราก็ หมูกรอบ
วันหนึ่งเท่าไหร่ครับผม
ประมาณ200 กิโลครับ200 กิโลครับ
200 กิโลเลยเหรอพี่
ครับผม
เยอะมากๆ
ครับ
ร้านหมูกรอบนายไซประชาชื่น ร้านชื่อดังที่ใครผ่านไปผ่านมา ต้องอยากลองแวะชิมสักครั้งหนึ่งในชีวิต ร้านนี้มีเมนูเด็ดมากมายให้ลิ้มลอง หมูกรอบหมูแดงนายไซ ต้มมะระซี่โครงหมู ต้มหัวไชเท้า ต้มซุปเปอร์ขาไก่ นอกจากนี้ยังมีของทานเล่นขึ้นชื่ออย่างปอเปี๊ยะสด ซึ่งร้านนี้ขายดิบขายดีจนมียอดขายทะลุ 40,000 บาทถึง 70,000 บาทต่อวัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมูกรอบนายไซประชาชื่นนะครับ และผมอยู่กับคุณพี่เจ้าของร้าน สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับผมชื่อมนเทียนครับ
หมูกรอบนายไซเนี่ยขายมากี่ปีแล้วครับผม
43 ปี
43 ปีเลยโอ้พระเจ้า
ครับ
ขายยาวนานมากเลยอะครับผมรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับ รุ่นที่ 2นะต่อจากคุณพ่อครับ
รุ่นที่ 2ครับ แล้วลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ 43 ปีผ่านมา
ลูกค้าก็ เยอะฮะเพราะว่าเราขายเวลานานลูกค้าเริ่มติดเยอะแล้ว
อะไรคือจุดเด่นจุดแข็งของเราที่ทำให้คนแบบต้องมากินแบบล้นหลามดูแบบผู้คนแบบมาทานเยอะมากเลยอะครับ
อ๋อ จุดเด่นเราก็ หมูกรอบ
หมูกรอบเลยแล้วครับ
แล้วอย่างหนึ่งแล้วก็ร้านเราอ่ะ ลูกค้าเราขายไม่แพง
ขายไม่แพง
เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้
แล้วเราสามารถรักษาฐานลูกค้าเดิมแล้วก็รักษาชื่อเสียงของเรายังไงบ้างอะครับผม
คุณพ่อทำยังไงเราก็เดินตาม คุณพ่อ อย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วยอดขายต่อวันนี้เราประมาณเท่าไหร่ครับสูงสุดถ้าเป็นคิดเป็นมูลค่า
สูงสุด 4-5 หมื่น
ยอดขาย 4-5 หมื่นโอ้โหเฮียแบบเยอะมากเลยนะครับ แล้วยอดขายของเราเป็นไงบ้างครับช่วงโควิดแล้วก็จนมาถึงตอนนี้
โควิดก็ตกลงมาบ้างครับเพราะว่ามันนั่งทานไม่ได้
อืม
ได้แต่ห่อ
อืม
มีทั้ง แกร็บฟู้ดแล้วก็โรบินฮูด
อยากให้แนะนำน้องๆว่าหลักการค้าขายอะเราควรมีอะไรยังไงบ้างกับสำหรับคนที่คิดจะค้าขายในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หลักการค้าขายเราก็ต้องอันดับแรกเลยฮะเราต้องซื่อสัตย์
ครับ ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าก่อนนะ
ลูกค้าใช่ครับอย่าคดโกงเขา
อืม ค่ะ
ของ วัตถุดิบ ให้สะอาดอันที่สำคัญที่สุดคือต้องขยัน
สำหรับใครที่อยากลองชิมหมูกรอบหมูแดงในไซประชาชื่น มาได้ที่ระหว่างซอยประชาชื่น 33 34 รับรองเด็ดดวง จัดจ้านย่านประชาชื่นแน่นอน มากันมากัน